พี่นี่รัก วันทอง เฝ้ามองน้อง ไม่เบื่อ พี่ รักน้องทุกเมื่อ ไม่เคยจะเบื่อ รักเมีย เมียของพี่ วันทอง
เจ้าค่ะ
ดูแล้วผุดพองอำไพ ดูผุดพอง ต้องใจ ไม่มีอะไร จะเสีย พี่รักน้อง อิงแอบ จนอยากจะแลบ ลิ้นเลีย
ตายแล้ว
เออ แม่จ๋า
อายเขาเจ้าค่ะพ่อช้าง แหม
แม่ ทำไมเรา
ฉันพูดมากปากหวาน
หวานตรงไหนล่ะ
ไม่อายพี่บ้านพี่เรื
ช้างไม่อายหรอก
อน ก็หวัง เอาผัวเป็นเพื่อน อยากให้ สะเทือนใจเมีย
ทำไมล่ะ
โท เอาแต่รักรักรัก
แม่จ๋า
ไม่มีพักมีผ่อน
โอ้
โท เอาแต่นอนนอนนอนไม่รู้จักอ่อนจักเพลีย
ก็ช้างแข็งแรงอ่ะ
อยู่ บนที่หลับที่นอน ก็ได้แค่ตอนกลางคืนตอนกลางวัน พี่อย่า มาคืนเดี๋ยวงานอื่นๆจะเสีย ตอนทำกับข้าว ในครัว ไม่อยากให้ผัว มาเคลียร์
แม่จ๋าแม่จ๋า
เจ้าค่ะ
แม่
ว่ายังไงเจ้าค่ะพ่อช้าง
ช้างหิวนมมา
โอ้ย พ่อช้างโตจนป่านนี้ยังไม่อดนมอีกเหรอเจ้าค่ะ
นมอื่นนะช้างอดนะแม่นะแต่นมแม่ช้างอดไม่ได้นะ
นี่ พ่อช้างพูดอะไรเนี่ย
เออ
แม่อายเขานะเจ้าค่ะ
โอ้แม่จ๋าแม่จ๋านี่แม่ช้างพัดให้ตั้งนานแล้วเนี่ยแม่หนาวบ้างหรือยังเล่า
จ้า โอ้ย อากาศร้อนแบบนี้แม่ไม่หนาวหรอกเจ้าค่ะ
ทำไมแม่ไม่หนาวสักทีแล้ว
แล้วทำไมแม่จะต้องหนาวล่ะเจ้าค่ะ
เอาถ้าแม่หนาวเนี่ยนะช้างก็จะได้กอดแม่ให้หายหนาวไงเล่า
พ่อช้าง
ฮะ
พอแล้วเจ้าค่ะอายเขาเจ้าค่ะไปแม่มาตอนนี้
แม่ไปไหนอะ
เราไปเก็บดอกกันก่อนดีกว่าเจ้าค่ะ
แม่อย่าไปนานนะ
เจ้าค่ะ
ช้างขาดกลิ่นนี้ไม่ได้เลยนะแม่นะ
พ่อช้าง
เบื้องหน้าจะได้พึ่งเขาขุนนางแม่จ๋าแม่จ๋า
เจ้าค่ะ
นี่แม่อย่าไปมือเปล่าเอาข้าวของ
โอ้ย
เงินทองขนไปด้วยช่วยเขาบ้าง
ขอบพระคุณเจ้าค่ะ
นี่ผัวไม่นิ่งได้แม่ไปพลางพรุ่งนี้จะขี่ช้างตามแม่ไป
เดี๋ยวเดี๋ยวพ่อช้าง
ฮะ
ไม่ได้เจ้าค่ะไม่ได้
ทำไมแล้ว
พ่อช้างจะไปกับแม่ไม่ได้นะเจ้าค่ะ
ทำไมช้างไปไม่ได้
พ่อช้างลืมไปแล้วหรือเจ้าค่ะว่าที่บ้านของพ่อไวยน่ะ มีพ่อขุนแผนอยู่ที่นั่นด้วยนะเจ้าค่ะ
โอ้ ยพอพูดชื่อนี้และช้างเจ็บจี๊ดเลย นี่แหละเหตุนี้แหละที่ช้างไม่อยากให้แม่ไป
ทำไมเจ้าค่ะ
ก็ไอ้แผนมันอยู่ที่นั่นนะ
พ่อช้าง
แม่ก็รู้อยู่ไอ้แผนมันเป็นใคร นี่และไอ้แผนนะนะ มันมีเวทมนต์อะไรดีๆของมันเยอะแยะมากมายถ้าแม่จะไปนะแม่สัญญากับช้างได้ไหมล่ะ
ทำไมเจ้าคะ
แม่ต้องเอากางเกงในไปเปลี่ยนวันละตัวเลยนะแม่นะ
อุ้ย หมายความว่ายังไงเนี่ยพ่อช้าง
อ้าวถ้าเกิดแม่ไปที่นู่นไอ้แผนเขามีมนต์สะเดาะโซ่สะเดาะตัวได้ถ้าเกิดมันสะเดาะกางเกงในแม่มาแม่ทำยังไงเล่า
น่าเกลียดพ่อช้าง
เอาสังกะสีไปด้วยก็ดีนะแม่นะ
พ่อช้างพูดอะไรน่าเกลียดจังเลยเจ้าค่ะ
ไม่อะ
ทำตัวเป็นเด็กๆไปได้
ข้าช้างไม่อยากให้แม่ไปอะ
แม่วันทองน่ะเลิกลากับพ่อขุนแผนมาตั้งเนิ่นนานแล้วอยู่กับพ่อช้างมาจะครึ่งชีวิตแล้วไม่เอาเจ้าค่ะไม่คิดเรื่องนี้แล้วนะเจ้าค่ะ
ช้างไปด้วยไม่ได้เหรอ
ไปไม่ได้เจ้าค่ะไปกลับแค่เจ็ดวันเองเจ้าค่ะพ่อช้าง
เจ็ดวันเท่านั้นนะ
เจ้าค่ะ
อ่ะแล้วแต่แม่ตามใจแม่ละกันก็ก่อนแม่จะไปเดี๋ยวแม่ขนข้าวขนของไปช่วยลูกชายให้เต็มที่เฮ้ยเด็กๆเว้ย
ขอบพระคุณเจ้าค่ะ
อยู่ไหนกันวะ
พ่อ
เออ
โอ้โหว่าไงพ่อคุณช้างครับ
เดี๋ยวแม่วันทองกูเนี่ยนะเขาจะไปงานแต่งลูกชาย
ครับผม
มึงช่วยขนข้าวขนของให้มันสมฐานะของกูไปช่วยแม่วันทองให้เต็มที่เลยเว้ย
โอ้ ต้องเอาอะไรไปมั่งครับเนี่ย เอาไหม
เอาอะไร
เอาพวกส้มไหมส้ม
เออส้มส้มไว้
อ่าเอาเอาพวกส้มโอไหม
ส้มโอ ส้มโอก็ดีนะเออส้มโอ
และส้มเกี้ยงอ่ะ
ส้มเกลี้ยง กูกูปลูกส้มเกลี้ยงเลยเหรอ
อ๋อไม่มีและแตงอ่ะแตงแตง
แตงเอาแตงลานแตงไทยไป
แตงหลานแตงไทยอ่า
<laughs> ตามนั้นแหละ
ตามนั้นเลยพ่อขุนช้าง
อย่าลืมนะ
ไม่ลืมครับผม
แค่นี้ก็พอแล้วเจ้าค่ะพ่อช้างถ้าเช่นนั้นแม่จะรีบไปรีบกลับนะเจ้าค่ะ
แม่รีบไปอย่ารีบมาอย่าให้ช้างเป็นห่วง
ขอบพระคุณเจ้าค่ะพ่อช้าง
ช้างคิดถึงแม่นะ
ไม่ต้องห่วงนะเจ้าค่ะ
แม่จ๋า ช้างไปด้วยคนไม่ได้เหรอเนี่ย
ไปไม่ได้เจ้า
โอ้เอ้ยแม่คุณแม่ทูลหัว
เอา
ให้ช้างไปด้วยคนสิแม่ ให้ช้าง ไปด้วยนะจ๊ะแม่จ๋า
เดี๋ยวแม่ก็กลับเจ้าค่ะไม่ต้องไปนะเจ้าค่ะ
โธ่
มารออยู่ข้างบนนี่พ่อขุนช้าง
แม่ ให้ช้างไปด้วยคน
โอ้
ช้างอยากไปกับแม่ช้างเป็นห่วงแม่นะจ๊ะนะจ๊ะ
อยู่บ้านนะเจ้าค่ะไม่ต้องไปเจ้าค่ะ
โอ้ ยแม่จ๋า
มารออยู่ข้างบนแล้ว
แม่จ๋า ให้ช้างไปด้วยคน
โอ้ยแล้วหรือ เดี๋ยวกลับเจ้าค่ะ
จ้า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 แม่ไปเลยจ้าไปเลยจ้าเออ
นั่งรอก่อนพ่อขุนช้าง
เออเออเออรอก็ได้เว้ย
ไปไม่กี่วันเดี๋ยวก็กลับมาแล้ว
ใจของพ่อช้างก็ไม่อยากให้แม่วันทองนั้นไป กลัวว่าจะไปพบกับขุนแผน
แม่ แม่จ๋า
โอ้โห
แม
อย่าร้องนะพ่อขุนช้าง
่ ช้างคิดถึงแม่นะ
ร้องอ่อนเป็นเด็กเลยครับ
แม่ แม่อย่าไปเลยแม่นะ
โอ้
เดี๋ยวกลับเจ้าค่ะ
ไม่ต้องโชว์พ่อขุนช้าง
ขอบคุณเจ้าภาพนะครับที่ต้องการชมการแสดงเรื่องนี้ ไม่ค่อยได้แสดงนะครับ
แม่ แม่จ๋า เออ เฮ้ย
ไปแล้วแม่วันทอง
อย่างไรก็ตาม
ครับ
แม่วันทองไปที่นั่นมีไอ้แผนอยู่ด้วย